ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางพี่น้อง ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบกุมภาพันธ์หกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าแปดแปดเจ็ดเจ็ดสี่ ครับเลขล่างก็ออกแปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมาการลุดเด้อพี่น้อง นะครับ วันจันทร์ที่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งบ่มาจักตัวพี่น้องศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง ครับแต่ว่าหลักห้าหกเจ็ดนี่ก็มาเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ครับออกเจ็ดสี่พี่น้อง อ่ะมาว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ผมจะพเตรียมพามาติดตามต่ออีก นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ วันพุธ ที่สิบสอง ชัดเจนบ่พี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งลูด แปดกับเก้านะครับ ครับชุดวินพี่น้อง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ ครับจับคู่ด้วยพี่น้องเด้อ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะครับ นี่คือชุดเน้นนะพี่น้องเด้อ นะครับ ชุดเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ชุด กันพี่น้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธที่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าพี่น้อง ครับชุดวิ่งเป็นก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับเน้นแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองกัน เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับ อ่ะมักสอบตัวเด็กก็จะลืมกลับตัวไว้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข่าคอยปังๆนะครับ เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียน คนริมทางเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยให้ปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเนอะเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ขอให้ทุกคนสุขๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม